ยินว่าจักงวดแล้วก็พ่อ
งวดที่สามว่างันแล้ว
ป้าด
งวดที่สามแล้วว่างัน
บ่ได้มาหาคุณพ่อหลาย
ห่วยว่ามาไปเนาะ
แล้ว จนได้สร้างบ้านบ่พ่อ
เผื่อ เผื่อบ่ได้เด้
คือได้ยินว่าไปจองป้ายแดง
จองแล้วหวดเนี่ย
อืม
สี่ประตูพ่อ
สี่ประตูพวกนี้นี่ อีตอบน้อยอย่างเดียวกลัวประธานว่า <laughs>
ธรรมดา
เออไม่ธรรมดา
จองป้ายแดงไว้แล้ว
จองไว้แล้ว
บทที่ผ่านมาได้หลายไปได้พ่อ
โอ้ยได้เสียวเดียว บ่เป็นตา
ฝันบ่ค่ะงวดเมื่อหัน
มักอยู่ ฮะ
ฝันบ่ค่ะงวดเมื่อหัน
ฝันครับว่างวยว่างหันด้วยฟัง
ฝันมาจังไหนค่ะ
ฝันว่าไปจับกบ
ค่ะ
อืมไปจับกบจับได้แล้วเลี้ยวขึ้นไปเห็นนกขกผู้ตัวเดียวขอดมาที่หุ่นเอ้า
ค่ะ
ตามตะเการัดที่มันเคยเปลี่ยนกันกูฝันเห็นนกนี่มันมี มีแต่หกตัวเดียว
อืม
วันนี้ตัวนี้มันเก่า
ค่ะ
อ้าวกูจับกบนี่มันต้องเป็นเจ็ด
ค่ะ
มันต้องเป็นเก้า บักหกตัวเดียวขอดมาที่พุ่นกูต้องเอามาใส่
จับเจ็ดว่าติ
อันหลังเลยเก้า
โอ้เห็นเลขหกเลยบ่พ่อ
มันเป็นหกไหมฝันฝันเห็นนกมันเป็นหกหลวงพลติพ่อ
โอ
มีหก
้ฝัน
มีหก
มีหกฝันเห็นนกต้องมีหกอืม
ก็ดึงมาเลยนะดึงใส่บักเก้าหกเลยแล้วล่ะ
ปา
เออ
ด
มึงดูล่ะ วานี้ก็มันมันยังจ่อพุ่นว่าก็มันตีครับนกตัวเดียวมันลงล่างเลยตัวนี้ตัวเดียวนกตัวเดียวหูจักเดียวมันออกหกหนึ่ง
ค่ะ ปาด
โอ้ยว่าจะกว่ากว่า
คือจนได้ออกรถป้ายแดงว่าที่พ่อ
มา เออโอ้ย
ปาดโธ่
เสียดายเสียดายก็ยังว่า
ก็เสียดายแต่บ่ได้มานำพ่อเน้องงวดบ่หันเนาะ
บ่นำบ่นำเว้ยองค์กว่าก็บ่เห็นมานำนี่บัดนี้
เออ งวดนี้ล่ะพ่อฝันไปค่ะ
งวดนี้นะฝันต่องวด
ค่ะ
ออกมาจากในมันมานอนฝันอยู่นี่
ค่ะ
ได้ยินแต่เสียงกับหูแวบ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 อยู่หน้านี่ละ
ค่ะ
ได้ยินเสียงหูอยากได้บ่รถว่าซั่นรถจักรยานว่าซั่น
อืม
อยากได้เยอะแล้ว ก็เลยยืนอยู่ยืนอยู่ปิ้นหน้าไปทางที่ใต้
ค่ะ
แต่ว่ารถจอดอยู่ที่แดนเจ้าของรู้หน้าเจ้าของไปเถอะคือแปรแดนล่ะเดี๋ยวเห็นคันสีแดงงามงาม
ค่ะ
จักรยานนี่
ค่ะ
คันสีแดงป๊าดมันก็งามเถอะปิ้นหน้าไปทางที่ตะวันออกอย่างดีผู้นี้บักฟิลิปเข้าเมีย
อืม
งามป๊าดตามมันคืองามสีแดงคือจะดีแท้นี่วะ มาดิ ฝนตกลงฟ้าห้องพึ่งเลยหูเมียคือเสียดจำได้คักๆแล้วบัดนี้ โอ้ฝันจากด้านกูมาตีจักรยานเลยตีแม่มันเจ็ดจักรยานรอมันรอนี่ใส่แม่มันชุดเจ็ดเจ็ดชุดตัวเดียวพดเลยจะดอกพูดแล้ว
โอ้ ตัวเดียวหางเดียว
ตัวเดียวหางเดียวไปเลย
งวดนี้บ่พ่อ
ครับงวดนี้แต่ว่าเลขสามตัวถ้าถ้าให้มาอีกก้อนที่ขอเพิ่นสามแล้วแต่ว่าเฮ้ยเพิ่นให้สองตัวก้อน
ค่ะ
เอาเอาเอาตัวนี้ไปสักก้อนก่อน
ไปเป็นแนวทางก่อนเนาะค่ะเจ็ดศูนย์ตัวเดียว
ครับ อืมเจ็ดศูนย์
พ่อ
จังค่อยมาตามโค้ง
ศูนย์เจ็ด
ผู้ใดมาถามว่าอยากได้บ่รถ
สุดท้าย
เอาเขามาเพิ่นยินเขาหูไหม
อืม
เขานอนอยู่นี่เพิ่นบอกจะได้ไปสักยานไหม
โอ้ยเพิ่นมาถามใส่หูเลย
แม่นว่าอยากได้ยื่นแล้วก็ร่างสิ บัดนี้เลี้ยวลงไปทางทิศใต้นั่นบัดนี้รถจักรยานจอดโอ้ฟิลิปงามสีแดงจึงๆโอ้ก็งามอยู่รถนั่น เดี๋ยวไปนี่แต่บ่บ่เห็นคนบ่เห็นหยัง
ค่ะ
ขันมีคนขันผู้หญิงสิตีซีอยู่กันผู้ชายสิตีหาสิอันนี้บ่เห็นเห็นแต่รถจอดแท้แท้
ได้ยินแต่เสียง
มีแต่รถจอดอยู่หันงามก็ได้เอาล้อมันใส่กับมันจักรยานน่ะใส่ตัวเดียวเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดตัวเดียวว่าซั่นว่าห้าสิบคูณห้าสิบไปเรื่อยว่าซั่นว่า
ค่ะ เบ้ย
เอาตัว
เก่งนะพ่อเนาะ
สามตัวนี่จังมาเอาไหมพ่อพ่อ
สามเตียวเจ้าก็มาไหม
เอาสองตัวไปก่อน
เอาสองตัวไปก่อน
มั่นใจพ่อพ่อ
โม้ยมันใจแล้วละ
งวดนี้
มันใจกักเลยศูนย์เจ็ดนี่
อืม
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นี่
อ่า
นี่แค่นี้ละ
โตมั่นใจตัวไหนของพ่อ
ศูนย์เจ็ดวะ
ศูนย์เจ็ดเม็ดเดียวหางเดียว
เม็ดเดียวหางเดียวครับ ใส่ไปเลย อืม
กลับน้ำเนาะพอเนาะ
มา
กลับน้ำเนาะ
ว่าไก่จะกลับตัว
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
ก็เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดต้นตัวกันนี่แม่น
พอกลับตับแตกว่าติ
แม่น
เอาเบอร์โทรบ่พ่อ
ฮะฮะ
เบอร์โทรบ่จ้า
เอาใส่ไปไหม
ตัวใดค่ะ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสองแปดห้าสองสี่สี่หกแปด ครับ เอาไปรวดพันคูณพันงวดแล้วสตาร์ทเลย อ้อนหาห้าสิบคูณห้าสิบไปเลยสองตัว งวดหลังค่อยมาเอาเลขสามตัวปล่อย
บอกไม่ดูพ่อเบอร์โทรเบอร์โทรบอกไม่ดูครับ
ฮะ ศูนย์แปดสองแปดห้าสองสี่สี่หกแปดครับ
แปดห้าสองสี่สี่หกแปด
สี่สี่หกแปด
ครับ นั่นละ นี่หกกับแปดมันดีเลยนะ คือตาย นี่แค่นั้นเนี่ย หางเดียวเม็ดเดียวงามงามจักรยานมางามก็เดียว
เลขตัวเดียวโคโล
แม่นครับปิ้นลิบงามโมจอดปิ้นหน้าไปทางทิศตะวันออกผมว่าคันมันปิ้นหลังไปทางทิศตะวันตกผมก็สิว่าไปตัวมาเยอะอันนี้ปิ้นตะวันออกมันต้องออก
มันต้องออกแท้ๆเลย
มันต้องออก
ครับ
ผมว่ามันทันหนาเต็มดอกพ่อ
มันหันเข่าถือข้างไหม
โอ้
ผมว่าเนี่ยนะ
ครับ
มันหันเข่าถือข้างผมเลยมั่นใจ มันก็ต้องเป็นศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
แม่นครับมึงต้องเป็นเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดรอมันป้อมไหมเอายินบ่พื้นบ่พื้นกันตีมันรถจอดนี่เขาตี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 ล้อมันศูนย์ก่อนแล้วว่าเอาเป็นเจ็ด
ศูนย์เจ็ด
เลยมักศูนย์เจ็ด อืม
เฮ็ดจังไดก็ออกติพ่อ
ครับเป็นยังไงก็บอกสั่งก๋วยเตี๋ยวกินทารถ
เบอร์
โอ้ยนี่มักคำนี้แล้วนี่
มาจากคนก็จะ สิใจขึ้น
เออ
เอ้ยนี่มาคักมันอะไรแม่นหาสิบคนหาสิบผมจะเอาอยู่เลยเนี่ย
เอาเส้นใหญ่
สั่งก๋วยเตี๋ยวกินถาเลย
สั่งก๋วยเตี๋ยวกินทารถ
พิเศษลูกชิ้นเลย
พิเศษลูกชิ้นรถ
เออ
มากหน่อยมากไหลใส่ไปเลย เอ้ยนี่
งวดที่ผ่านมาก็ไปจองรถป้ายแดงไว้แล้ว
จองแล้วป้ายแดงยังอยู่มือได้ไปสวกมาจองแล้ว
ครับ ตาดพี่น้อง
มือไหนมาโทษกินกลางมากกับแม่นะที่พ่อ
มือไหนก็โทรมาจริงจังก็
อ่า
โอ้ยไปเอารถเลย
ครับ
อ่างวดนี้ตัวเดียวโคโล
งูเนี่ยตัวนี้โคโล
เฮ็ดจังไดกระเถือก
เห็ดจะได้ก็ถือว่า
ขอแต่ว่าซื้อ
ขอแต่ว่าซื้อขันบ่ซื้อบ่ถือเด้
ครับ เถือกโดดจะได้มานอนหน้าเนาะพ่อ
โอ้ย ปูเพิ่นไหนตัวถือกันนี่ปู
อ่า นอนบ้านบ่ได้
นอนบ้านบ่ได้ออกฮ้อนวะ
ครับออกฮ้อนออกร่น
อยู่ทางนั้นบีมันเย็นยังไงก็ได้ลมช่วยช่วยช่วย
บอกเลขแม่นจนได้มานอนหน้า
อืม
พอรัด
ดีดิ
งวดนี้เป็นงวดที่เท่าไหร่แล้วพอ
งวดนี้สี่
งวดที่สี่แล้ววะ
แมนงวดว่างเป็นงวดที่สามงวดนี้งวดที่สี่
ป้าเท่ากับบ่ได้มาเนาะ
อืม นี่งวดที่สี่งวดนี้
เอาพอเบิ่งดูพอ บอกกลับก็ได้เนาะพอเนาะ
อ่ะอะไรทีนี้ละบ่กลับก็ได้เอาทีละนี่
ครับ
เม็ดเดียวโคโลไปเลยนี่รถ
เม็ดเดียวโคโล
อย่าลืมสั่งก๋วยเตี๋ยวรถ
ไป
บ่ สั่งก๋วยเตี๋ยวเลย
นี่แหละ
ตัวไหนพ่อสั่งก๋วยเตี๋ยว
นี่ โอ้ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นี่ละ สั่งไว้รถ
ครับความบ่ครับ
เออกลับตัวเฮ็ดจังได๋ก็บ่กลับมันจะ
สั่งก๋วยเตี๋ยวกินหาเลยบ่พ่อ
แตก กินทารถสิบคนกระจายสิบถ้วยละ
โอ้นิ่งๆแป๊บนึงพ่อนิ่งๆแป๊บเดียว
อืม ฮะ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ
ครับ
พ่อรัฐนะครับโอ้ตัวเดียวโคโลพี่น้อง
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
ครับ
ไปต้องกลับ นะพอเนาะ
ไปต้องกลับตัวกันว่าไปกลับที่ทับเขาก็ว่าแล้ว
มันใจร้ายปานไหนพ่อ
ว้ย เป็นพันเปอร์เซ็นต์บนแล้วเกี่ยวห้าสิบคูณห้าสิบไม่บ่อย เนี่ย แต่ว่าคันเลขสามตัวคันได้เจ้าก็จะว่า พันคูณพันเกี่ยวห้าสิบคูณห้าสิบก้อนนี่ ห้าสิบตัวคูณห้าสิบตัว
จ้ะ
นี่
ครับอย่างว่าพี่ว่าเอาพี่น้องแคปหน้าจอ
ครับ
ถือใจให้
คือใจให้
ถึกใจ
เออ
มันหน่อยตัวเนาะ
เออมันหน่อยตัว
อืม
แคนเป็นแคน
เขียน
แคนเลย
มึงจะว่าบ่ได้เด้อขันออกมาน่ะ
เออ
ให้เขียนไปนี่ละ
เออ
หน่อยตัวปันนี่อย่าว่าบ่ได้ติ
อย่าว่าบ่ได้
เออ
ให้ว่าได้รถ
ท่านซื้อแล้วเฮ็ดหยังก็พ่อ
นะ
ท่านซื้อแล้วเฮ็ดหยัง
แล้วก็
ซื้อแล้วสั่งก๋วยเตี๋ยวกินทานแล้วบ่ครับ
สั่งก๋วยเตี๋ยวกินทารถ สั่งกินทารถ ก๋วยเตี๋ยวนั่นน่ะลูกชิ้นหลายๆเฮงแซ่บตัว
เอาพอลงก่อนครับ
อืม สั่งก๋วยเตี๋ยวกินทารถ